นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่160พี่น้องของกาอาระ เจ้าดี ในขณะที่มองไปทางหลี่เจอเล่ยที่ถูกฝุ่นละอองปกคลุม สีหน้าของทุกคนในที่นี้ก็เปลี่ยนไป ในเวลานี้พวกเขาสัมผัสรับรู้ได้อย่างชัดเจน ท่ามกลางฝุ่นละอองอันหนาแน่นนั้น พลังอันหนักหน่วงกำลังปรากฏออกมาอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังแปรเปลี่ยนเป็นแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งฮวางซางที่มีศักยภาพที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่ม ก็ยังสัมผัสรับรู้ได้ถึงความกดดันอย่างมหาศาล และในเวลานี้ ทุกคนจึงคิดถึงเรื่องที่สำคัญบางอย่างขึ้นมาอย่างฉับพลัน ถึงหลี่เจอเล่ยจะอ่อนแอยังไง แต่เขาก็เป็นผู้มีพลังเหนือมนุษย์ในระบบธาตุ ในกรณีที่ผู้มีพลังเหนือมนุษย์ระบบธาตุเกิดการแปรผัน ศักยภาพของพวกเขาก็ต้องแปรเปลี่ยนเป็นระดับที่น่ากลัวอย่างไม่ต้องสงสัย ไอ้บัดซบ ประเมินเจ้าเด็กนี่ต่ำเกินไปจริงๆ ความสามารถในด้านการสัมผัสภายใต้สภาวะมารปีศาจของเจ้าเริ่นนั้นไวมาก ดังนั้นในเวลานี้ เขาเองก็ตระหนักได้ถึงความผิดพลาดครั้งใหญ่ของตัวเอง ดังนั้น วินาทีต่อจากนั้น เขาก็กระพือปีกมารปีศาจด้านหลังของเขาพุ่งทะยานสู่ฟากฟ้า เพื่อเตรียมพร้อมและรักษาระยะห่างจากหลี่เจอเล่ย คอยดูสถานการณ์ก่อนแล้วค่อยว่ากัน จะดีเหรอ แต่ทว่าในตอนนั้นเอง เสียงที่แหบพร่าของหลี่เจอเล่ยกลับดังขึ้นมาจากในกลุ่มฝุ่นละอองอันหนักหน่วงอย่างฉับพลัน หลังจากนั้น ฝุ่นละอองเหล่านั้นก็แยกออกอย่างรวดเร็ว มือขนาดใหญ่อย่างหาที่เปรียบไม่ได้ที่เกิดจากการรวมตัวของทรายสีเหลืองก็พุ่งทะยานออกมาจากกลุ่มฝุ่นคละคลุ้งนั้นแล้วจับไปบนตัวของเจ้าเริ่นด้วยความเร็วจนน่าตกใจ ไอ้ชิบหายละ ในขณะที่มองไปทางมือทรายสีเหลืองขนาดใหญ่ที่พุ่งทะยานขึ้นมานั้น สีหน้าของเจ้าเรินก็แปรเปลี่ยนไปในทันที หลังจากนั้นเปลวไฟบนร่างกายก็ถูกขยายออกมา กลายเป็นร่างแยกส่วนที่ยากจะแยกแยะร่างจริงกับภาพมายาได้จำนวนนับไม่ถ้วนแล้วหนีออกไปทั่วสารทิศ วินาทีต่อจากนั้น หลังจากที่มือทรายขนาดใหญ่นี้ได้จับไปบนตัวของมารปีศาจอยู่ 2-3 ตัวแล้ว มันก็ออกแรงบีบ สุดท้ายก็เกิดการระเบิดจนเกิดเสียงกังวานไปทั่ว เพียงแต่ว่าในเวลาเดียวกัน ร่างกายที่แท้จริงของเจ้าเริ่นกลับหนีออกไปไกลแล้ว หลังจากที่ร่างแยกส่วนทั้งหมดมาลายหายไปแล้วก็ปรากฏร่างที่แท้จริงของเจ้าเริ่นในที่สุด และในเวลาเดียวกัน มือทรายขนาดใหญ่นั้นก็พังทลายลงอย่างฉับพลัน กลายเป็นทรายสีเหลืองที่ถูกดูดเข้าไปในผลน้ำเต้าขนาดใหญ่อันหนึ่ง ซึ่งแท้จริงแล้วด้านหลังของผลน้ำเต้านั้น ก็คือหลี่เจอเล่ยนั่นเอง ดูเหมือนว่าโครงหน้าของหลี่เจอเล่ยในเวลานี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปบางส่วน อีกทั้งหัวของเขาก็ยังกลายเป็นสีแดงเข้มอีกด้วย บวกกับผลน้ำเต้าทรายขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหลังของเขาลูกนั้น และทรายสีเหลืองอันละเอียดที่ห้อมล้อมอยู่รอบตัวเขา ก็ดูคล้ายคลึงกับตัวการ์ตูนตัวหนึ่งยังไงอย่างนั้น แต่สิ่งที่แตกต่างเพียงอย่างเดียวก็คือ กล้ามเนื้อบนตัวของเขาในเวลานี้ยังคงปูดขึ้น อีกทั้งยังเป็นข้อๆอย่างชัดเจนอีกด้วย โห บัดซบ นี่มันเป็นพี่น้องกับกาอาระปะเนี่ย ในขณะที่มองไปยังท่าทางของหลี่เจอเล่ย สีหน้าของทุกคนค่อยๆแปรเปลี่ยนไป ส่วนหลิวซินก็อดที่จะตะโกนโห่ร้องออกมาไม่ได้ หางตากระตุกและกำหมัดแน่นโดยจิตใต้สำนึกทันที เขาเป็นแฟนคลับของนารูโตะ อีกทั้งยังไม่เหมือนกับคนอื่นอีกด้วย เขาเป็นแฟนตัวยงของการะ ดังนั้นในเวลานี้เมื่อเห็นท่าทางของหลี่เจอเล่ย หลิวซินก็แทบอยากจะพุ่งเข้าไปทุบใส่เจ้านี่อย่างโหดเหี้ยมเลยทีเดียว นี่มันเป็นการดูถูกเหยียดหยามไอดอลของเขา <laughs> เห็นไหม นี่เป็นพลังของฉันในตอนนี้ เพียงแต่ว่าในเวลานี้หลี่เจอเล่ยที่เดิมทีไม่ได้ตระหนักว่ารูปลักษณ์ของตัวเองแบบนี้จะมีแรงโจมตีจนสามารถมองเห็นได้ เขายังตกอยู่ในภวังค์ท่ามกลางพลังเหนือมนุษย์ที่ผ่านการวิวัฒนาการ ก่อนจะหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าออกมา พลังของการาชุคาคุมันน่าสนใจใช่ไหมล่ะ แม่งเอ้ยโดนจัดการแน่ ในขณะที่มองไปยังท่าทางของหลี่เจอเล่ย เจ้าเรินก็เกิดความรู้สึกเคร่งขรึม สายตาตึงเครียดขึ้นมาในใจทันที แต่อย่าคิดว่าฉันจะยอมให้รังแกได้โดยง่ายนะ คำสาปมารปีศาจแส้แห่งความเจ็บปวด หลังจากสิ้นเสียงตะโกนของเจ้าเริน เปลวไฟในมือของเขาก็ขยายใหญ่ขึ้น จากนั้นก็รวมตัวกันกลายเป็นแส้ยาวที่กลายสภาพมาจากเปลวไฟ จากนั้นก็ถูกเหวี่ยงออกไปทางหลี่เจอเล่ยทันที เห็นได้ชัดว่าแส้ยาวนี้เป็นของจริง อีกทั้งยังดูเหมือนว่าแส้จะยาวออกไปอย่างไม่มีจุดสิ้นสุดด้วย หลังจากที่เจ้าเรินได้เหวี่ยงแส้ออกไป ได้ชั่วพริบตาเดียว แส้ยาวนั้นก็ยืดยาวออกไปกว่า 20 เมตร และพุ่งเข้าใส่หลี่เจอเล่ยด้วยความรวดเร็วอย่างน่าตกใจทันที <laughs> โล่ทรายใช้ไม่ได้ผลหรอก เมื่อต้องเผชิญหน้ากับแส้เปลวไฟที่พุ่งแหวกอากาศมาหลี่เจอเล่ยกลับทำได้เพียงแค่หัวเราะอย่างเย็นชาออกมา หลังจากนั้นทรายสีเหลืองจำนวนมากก็ได้ทะลักออกมาจากผลน้ำเต้าทรายด้านหลังของเขา ก่อตัวขึ้นเป็นโล่ป้องกันอยู่ด้านหน้าของเขา ดีเป็นวิชาเหนือชั้นในการป้องกันของกาอาระ โล่ทราย <laughs> ใช่เหรอ แต่เมื่อได้ยินเสียงหัวเราะอย่างเย็นชาของหลี่เจอเล่ย เจ้าเรินกลับยิ้มอย่างเย็นชาเช่นเดียวกัน หลังจากนั้น เมื่อเห็นแส้เปลวไฟที่ดูลักษณะเหมือนกับภาพมายานั้นปะทะเข้ากับโล่ทรายที่ก่อตัวขึ้นมาโดยหลี่เจอเล่ย มันทะลุผ่านเข้าไปโดยตรง หลังจากนั้นก็ฟาดใส่ตัวของหลี่เจอเล่ยอย่างโหดเหี้ยม ดูเหมือนว่าแส้เปลวไฟเส้นนี้จะมีพลังปีศาจพิเศษบางอย่างอยู่ หลังจากที่แส้เปลวไฟเส้นนี้ฟาดลงบนตัวของหลี่เจอเล่ยแล้ว ถึงแม้จะดูเหมือนว่าหลี่เจอเล่ยไม่ได้รับความเสียหายอะไรก็ตาม แต่ในเวลาเดียวกัน ความเจ็บปวดอย่างรุนแรงกลับแผ่ขยายออกมาจากทุกส่วนในร่างกายของเขา ราวกับมีหนามแหลมๆยาวๆแทงทั่วทั้งร่างกายของเขายังไงอย่างนั้น ส่งผลให้เขาอดที่จะส่งเสียงร้องอย่างน่าเวทนาออกมาไม่ได้ <laughs> เป็นยังไงล่ะ รสชาติของแส้แห่งความเจ็บปวดไม่เลวเลยใช่ไหมล่ะ เมื่อเห็นภาพนี้ เจ้าเรินที่ลอยตัวสูงกลางอากาศก็ได้หัวเราะออกมาอีกครั้ง กลอุบายนี่ของฉันเอาไว้ใช้ต่อกรกับศัตรูที่พึ่งพิงการป้องกันอย่างพวกนายโดยเฉพาะเลย <laughs> นายคิดว่าฉันมีเพียงการป้องกันที่แข็งแกร่งอย่างนั้นเหรอ เห็นได้ชัดว่าความเจ็บปวดอย่างรุนแรงสร้างความขุ่นเคืองให้แก่หลี่เจอเล่ยอย่างมาก หลังจากนั้นน้ำเสียงของเขาก็แปรเปลี่ยนเป็นเย็นชาขึ้น ลองความโกรธของทรายเหลืองหน่อยเป็นไง ดาราทราย หลังจากที่สิ้นสุดเสียงอันขุ่นเคืองของหลี่เจอเล่ย โลทรายตรงหน้าของเขาก็พังทลายลงอย่างฉับพลัน จากนั้นก็กลายสภาพเป็นชูริเคนนับไม่ถ้วนทะยานขึ้นสู่ฟ้า ก่อนจะปกคลุมไปทั่วตัวของเจ้าเริ่นด้วยความรวดเร็ว ให้ตายสิ ในขณะที่มองไปยังชูริเคนทรายที่ปกคลุมจนมืดฟ้ามัวดิน สีหน้าของเจ้าเริ่นก็เปลี่ยนไปในทันที หลังจากนั้นก็กระพือปีกเพื่อหลบหลีกอย่างรวดเร็ว ถึงแม้ว่าระดับความเร็วของชูริเคนทรายเหล่านี้จะแตกกระจายเป็นเศษเล็กเศษน้อยอย่างรวดเร็วก็ตาม แต่ระดับความเร็วของเจ้าเริ่นก็ถือว่าไม่ช้าเลยทีเดียว บวกกับที่เขามีพลังเปลวไฟที่สามารถแยกร่างมารปีศาจที่ยากต่อการแยกแยะความจริงกับภาพมายาด้วย ดังนั้น เขาจึงสามารถหลบหลีกชูริเคนทรายจำนวนนับไม่ถ้วนนี้ได้ หากหลบหลีกไม่ได้จริงๆ เขาก็จะใช้กรงเล็บฟาดใส่จนแตกกระจาย โดยที่ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด อ๋อ ยังมีอีกนะ คุกทราย แต่วินาทีต่อจากนี้ เสียงตะโกนของหลี่เจอเล่ยกลับดังขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากนั้น ชูริเคนทรายที่ถูกเจ้าเริ่นหลบหลีกหรือไม่ก็ฟาดใส่เหล่านี้ก็เกิดการระเบิดขึ้นอย่างฉับพลัน จนกลายเป็นทรายสีเหลืองที่รวมตัวขึ้นมาได้อีกครั้ง สุดท้ายก็กลายเป็นลูกบอลขนาดใหญ่ที่ก่อตัวขึ้นมาจากหินทรายปกคลุมไปทั่วตัวของเจ้าเริน หลังจากนั้นชูริเคนทรายที่ถูกเจ้าเริ่นหลบหลีกหรือไม่ก็ฟาดใส่เหล่านี้ก็เกิดการระเบิดขึ้นอย่างฉับพลัน จนกลายเป็นทรายสีเหลืองที่รวมตัวกันขึ้นมาได้อีกครั้ง สุดท้ายก็กลายเป็นลูกบอลขนาดใหญ่ที่ก่อตัวขึ้นมาจากหินทรายปกคลุมไปทั่วตัวของเจ้าเริน <laughs> ถูกจับได้แล้วเหรอ เมื่อเห็นเจ้าเรินถูกหินทรายจับไว้ได้ หลี่เจอเล่ยก็อดที่จะหัวเราะออกมาไม่ได้ เป็นไงล่ะ จะยอมแพ้หรือยัง ถ้าไม่ยอมแพ้ ฉันก็จะใช้ทรายนี่แหละบีบให้นายตายไปเลย ได้ดูถูกฉันเกินไปแล้ว แต่ทว่าในตอนนั้นเอง เสียงของเจ้าเริ่นกลับดังออกมาจากด้านหลังของหลี่เจอเล่ย ได้ลืมเรื่องการเคลื่อนไหวของฉันไปแล้วนะ อะไรกัน เมื่อได้ยินคำพูดของเจ้าเริน สีหน้าของหลี่เจอเล่ยก็แปรเปลี่ยนไปในทันที หลังจากนั้นก็รีบเตรียมการป้องกัน แต่มันสายไปแล้ว วินาทีต่อจากนั้น ดาบกระดูกไดโนเสาร์ที่แผดเผาไปด้วยเปลวไฟด้ามหนึ่งก็ฟันลงไปบนตัวของหลี่เจอเล่ยอย่างโหดเหี้ยม จนทำให้ร่างกายของเขาแยกออกเป็นสองส่วน และในเวลาเดียวกัน เจ้าเรินก็ยกเท้าข้างหนึ่งเหยียบไปบนซากของเขาก่อนจะหัวเราะอย่างเย็นชาออกมาแล้วพูดว่า ตอนนี้น่าจะถึงตานายที่ต้องยอมแพ้แล้วล่ะ ไม่อย่างนั้นล่ะก็ <laughs> ฉันไม่ให้นายมีโอกาสฟื้นร่างกายขึ้นมาอย่างแน่นอน เขารู้ว่าถึงแม้ว่าร่างทรายของหลี่เจอเล่ยจะมีคุณสมบัติไม่มีวันตายก็ตาม แต่เพียงแค่ทำให้เขาไม่มีโอกาสในการคืนร่างมาได้ก็เท่านั้น เขาก็จะกลายเป็นมนุษย์ที่ไร้ประโยชน์ไปแล้ว ดังนั้นในเวลานี้ หลังจากที่เขาฟันไปบนร่างกายของหลี่เจอเล่ย เขาก็ปล่อยวางการป้องกันลง ประโยคเมื่อสักครู่ฉันขอคืนให้ได้ น้องชาย นายเองก็ประเมินฉันต่ำเกินไป แต่ทว่าเมื่อต้องเผชิญหน้ากับภัยคุกคามของเจ้าเรินหลี่เจอเล่ยกลับหัวเราะอย่างฉับพลัน หลังจากนั้นร่างกายของเขาก็พังทลายลงอย่างรวดเร็ว กลายเป็นทรายสีเหลือง และในเวลาเดียวกัน มือรูปทรายขนาดใหญ่ข้างหนึ่ง กลับปรากฏขึ้นมาด้านหลังของเจ้าเรินแล้วชกไปบนตัวของเจ้าเรินอย่างหนักหน่วงจนทำให้เขาลอยออกไปอย่างโหดเหี้ยม ส่งผลให้เลือดสดทะลักออกมาจากปาก หลังจากนั้นหลี่เจอเล่ยก็ปรากฏตัวขึ้นมาโดยที่ไม่ได้รับบาดเจ็บสักนิดเดียว มือรูปทรายนี้ก็ก่อตัวขึ้นมาเป็นเขา
เป็นไปได้ยังไงอ่ะ ก็ฉันเห็นอยู่อ่ะ
เมื่อเห็นภาพนี้ เจ้าเรินที่ถูกหมัดของหลี่เจอเล่ยชกใส่ ก็อดที่จะแสดงสีหน้าที่ยากจะพรรณนาออกมาไม่ได้ ช่วยทำความเข้าใจร่างทรายหน่อยน้องชาย ตั้งแต่เริ่มแรกฉันยังไม่ได้ใช้ร่างที่แท้จริงสู้กับนายเลยนะ ในขณะที่มองไปยังท่าทางที่ยากจะเชื่อของเจ้าเรินหลี่เจอเล่ยจึงได้หัวเราะฮ่าๆออกมา และในเวลาเดียวกัน ทรายสีเหลืองก็ได้ทะลักออกมาจากผลน้ำเต้าด้านหลังของเขาอย่างฉับพลัน หลังจากนั้นก็ปกคลุมจนมืดฟ้ามัวดิน ราวกับพายุทรายขนาดใหญ่ กวาดเข้าใส่ร่างของเจ้าเริ่นกลางอากาศทันที ในเวลาเดียวกันหลี่เจอเล่ยเองก็อดที่จะหัวเราะออกมาไม่ได้ อ๋อเอาละ ไม่อยากเล่นกับนายแล้ว ลองชิมวิชาเหนือชั้นของฉันหน่อย ก่อนจะถูกทรายพันธนาการ ระเบิดทราย เอ้ยบัดซบ ในขณะที่มองไปยังท้องฟ้าที่มืดฟ้ามัวดิน จนแทบจะปกคลุมไปทั่วผืนฟ้า ส่งผลให้ตัวเองกระโดดหลบหนี แม้กระทั่งการเคลื่อนย้ายในพริบตาก็หลบระเบิดทรายไม่ได้ เจ้าเรินตกใจ หลังจากนั้นก็กัดฟันกรอดและพูดว่า ฉันยอมแล้ว แต่ทว่ายังไม่ทันที่เจ้าเรินจะพูดคำว่ายอมสุดท้ายจบ น้ำเต้าทรายด้านหลังของหลี่เจ๋อเล่ยกลับพังทลายลงอย่างฉับพลัน หลังจากนั้นทรายสีเหลืองก็กระจายตัวออกเป็นควันคละคลุ้งราวกับภาพมายา และในเวลาเดียวกัน และในเวลาเดียวกัน ผมของหลี่เจอเล่ยก็ฟื้นคืนกลับมาเป็นสีเดิม แม้กระทั่งร่างกายก็คืนกลับมาเป็นร่างผอมเฉกเช่นเดิม ในชั่วพริบตาเดียว นอกจากพื้นดินและร่องรอยของสงครามแล้ว อย่างอื่นก็ดูราวกับเป็นภาพมายาไป หลี่เจอเล่ยวางมือแล้ว หรือว่า <laughs> เมื่อเห็นท่าทางตื่นตกใจของทุกคน ใบหน้าของหลี่เจอเล่ยกลับแดงระเรื่อขึ้นมาอย่างฉับพลัน หลังจากนั้นก็หัวเราะออกมา ขอโทษนะขอโทษนะ ถึงเวลาเปลี่ยนร่างละ เฮ้ยมันน่าหัวเราะเยาะจริงๆ การแยกร่างของเจ้านี่มีเวลาจำกัด ตั้งแต่ต้นจนจบ ใช้เวลาไม่ถึง3 นาที 3 นาที